สวัสดีครับช่างท๊อปครับผม วันนี้มี จานรีโมท งานขึ้นข้างครับผม สวยครับ สวยมากครับตัวนี้ สวยที่สุดเลยครับ ก็คือตูดไม่ได้ทำอะไรครับ ทุบดูก็เป็นปูนแหละครับตูดครับ ครับเห็นไหมตรวจเหล็กให้ดูเลยครับ เหล็กขาวครับตัวนี้ เหล็กขาวนี่ก็คือแรงที่สุดของเหล็กแล้วครับ เหล็กจะหนักหน่อยครับเห็นไหม ครับผม สุดยอดครับ ตัวนี้ ดูตูดอีกที ครับผม ดูขอบ บางครับขอบบาง ขอบไม่นูนนะครับ ขอบบางครับ จานรีโมทครับไม่ใช่จานวัดดวงครับจานรีโมท จานรีโมทเดี๋ยวกดให้ดูครับเดี๋ยวกดให้ดู ครับผม นี่ ตัวกดครับ ไม่มีเสียงครับ ตัวนี้ ครับเสียงเงียบกิ๊บ กดลูกใสก็ได้นะครับตัวนี้ จานมันแรงอยู่แล้วครับครับ จานมันแรงอยู่แล้วครับตัวนี้ ดูเสียงครับดูเสียง ดูเสียงครับ เสียงเพราะครับตัวนี้ ดูตูดอีกที ดูตูดอีกทีครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับ ก็คือเหมือนจานวัดดวงเป๊ะเลยครับ ถ้าไม่ทุบก็ไม่รู้หรอกครับใบนี้ ครับดูตาเปล่าก็ไม่รู้เลยครับ ต่อให้โคตรเซียนมาดูก็ไม่รู้ครับ ครับผม ก็ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สนใจก็ติดต่อมาครับช่างท๊อปครับไฮโลไฮเทค โทร 0628964711 ขอบคุณครับ